สวัสดีครับกลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF รอบนี้มีอีกหนึ่งทริปเป็นทริปขี่มอไซค์นะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยก็จะขี่จากกระบี่ไปที่จังหวัดระนองระยะทางเนี่ยประมาณสามร้อยกิโลเมตรใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงค่อนข้างที่จะเดินทางนานนะครับเพราะว่าผ่านภูเขาแล้วก็มีหลายโค้งด้วยส่วนช่วงที่ไปเนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนนะครับขี่ภาคใต้ช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนตกตลอดเส้นทางเลยบรรยากาศการขี่รอบนี้จะเป็นไงเนี่ยรบกวนเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืม Instagram ชัย underscore day off เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูคลิปพร้อมกันดีกว่าไป
กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF รอบนี้กำลังจะเดินทางจากจังหวัดกระบี่ไปที่จังหวัดระนองครับสำหรับการเดินทางรอบนี้เนี่ยก็เป็นการขี่ไกลข้ามจังหวัดอีกรอบหนึ่ง รอบนี้เริ่มออกเดินทางจากจังหวัดกระบี่ตอนเที่ยงห้านาที วันที่เดินทางเนี่ยอากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ แดดไม่มี ฟ้าปิดเมฆก็เยอะ เอาตามตรงไม่ได้เช็คสภาพอากาศก่อนออกเดินทางนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอฝนหรือเปล่า สำหรับการเดินทางจากกระบี่ไปที่จังหวัดระนองเนี่ยชัยจะใช้ทางหลวงหมายเลขสี่ผ่านตัวเมืองพังงา เขาหลัก คุระบุรี ก่อนที่จะเข้าจังหวัดระนองครับ ระยะทางเนี่ยประมาณสามร้อยกิโลเมตร ใช้เวลาขี่เนี่ยประมาณสี่ชั่วโมง แบบที่บอกนะครับว่าวันที่เดินทางเนี่ยมีเมฆเยอะ มองไปไกลๆ เห็นเมฆกำลังก่อตัว เดินทางทางภาคใต้เนี่ย ถ้าจะให้ดีพกชุดกันฝนไว้ ไม่ว่าจะซีซั่นไหนเนี่ยก็ต้องพกนะครับ เส้นทางออกจากจังหวัดกระบี่มาเรื่อยๆ สองข้างทางเนี่ยจะเป็นต้นปาล์ม ต้นยาง มีบ้านชั้นเดียวแทรก ถนนเนี่ยเป็นแบบสวนเลน ระหว่างสองข้างทาง มีภูเขาหินปูน แทรกมาเรื่อยๆ มองไปไกลๆ ฝนเริ่มตั้งเค้าแล้วครับ ขี่มานิดเดียว ฝนเม็ดแรกลงมาที่กล้องแล้วครับ ดูทรงแล้วฝนตกหนักแน่นอน เดี๋ยวตอนนี้ไปใส่ชุดกันฝนเพิ่มดีกว่า ถามว่ากลัวเปียกไหม บอกตามตรงว่ากลัว แต่ว่าสิ่งที่กลัวมากกว่าเนี่ยก็คือกล้องจะเปียก ตอนนี้ไปขี่กันต่อ เส้นทางต่อจากนี้เนี่ยฝนก็ยังตกมาเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้หนักเท่าไหร่ ไปแวะเติมน้ำมันกันดีกว่าครับ เติมทั้งหมด หนึ่งร้อย บาท ดูจากในแผนที่เนี่ยมีปั๊มค่อนข้างที่จะเยอะ สองข้างทางต่อจากนี้ฝนก็ยังตกลงมาเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะตกไม่ค่อยหนัก แต่ว่าถนนเนี่ยลื่นไม่ใช่เล่นเลย ตอนนี้ขี่เข้ามาเรื่อยๆ สองข้างทางเนี่ยเป็นต้นปาล์ม ถนนก็กำลังขยายซ้ายขวา เจอแก๊งไบเกอร์รถใหญ่ประมาณสิบคัน เท่ไม่ใช่เล่นเลยนะครับเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยการเดินทางทางใต้เห็นไบเกอร์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่เราเดินทางขึ้นเหนือ หรือว่าไปฝั่งอีสาน สามารถไปได้หลายทาง มีเส้นหลักหลายทาง แต่ถ้าเป็นทางใต้เนี่ยทางหลักค่อนข้างที่จะน้อย มีโอกาสเจอแก๊งไบเกอร์ หรือว่าเพื่อนร่วมทางเนี่ยง่าย ไปขี่กันต่อครับ ถนนช่วงนี้เนี่ยเป็นถนนยาวตรง ใช้ความเร็วเพิ่มขึ้นมาได้หน่อย เส้นทางก็ขี่ค่อนข้างง่ายครับ แต่ต้องระวังรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน ตอนนี้เดินทางมาเรื่อยๆ ใกล้จะเข้าเขตจังหวัดพังงา จะว่าไปเนี่ยการขับขี่บนถนนของภาคใต้เนี่ยก็สวยไม่ใช่เล่นเลยนะครับ สภาพอากาศส่วนมากเนี่ยก็เย็นสบาย วิวสองข้างทางเนี่ยก็สวย ขี่ไปเนี่ยไม่รู้สึกเบื่อ ถึงแม้จะมีอุปสรรคเรื่องของฝน แต่ว่าโดยรวมก็ยังถือว่าขี่สนุกอยู่ ขี่มาเรื่อยๆ อยู่ดีๆแดดก็ออก ฟ้าเนี่ยเริ่มใส แต่ว่าไว้ใจไม่ได้ครับ ขี่ทางภาคใต้ ยังไงก็ยังไม่ถอดชุดกันฝน ตอนนี้เข้าเขตจังหวัดพังงาเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ที่อำเภอทับปุด มาถึงตอนบ่ายโมงพอดี ถนนหนทางช่วงนี้ก็ขี่ง่าย ร้านสะดวกซื้อก็เยอะ ปั๊มน้ำมันก็มีมาเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มขี่มาพักใหญ่ๆ เดี๋ยวไปพักกินกาแฟกันแป๊บหนึ่งดีกว่า แวะกินกาแฟแค่ไม่กี่นาที ฝนเริ่มตั้งเค้า ถ้าให้ทำนายเนี่ยอีกไม่กี่นาทีตกลงมาแน่นอนครับ แล้วก็เป็นไปอย่างที่คิด ฝนตกลงมาเหมือนฟ้ารั่ว ฝนเม็ดใหญ่ที่ตกลงมาที่ตัว ถึงแม้จะมีชุดกันฝนกัน แต่ก็ยังรู้สึกเจ็บอยู่ ยิ่งตก ยิ่งทำให้รู้สึกหนาว ถนนก็ลื่นมากๆ ลมก็แรงมากด้วย ขนาดรถใหญ่เนี่ยยังต้องชะลอเลยนะครับ ลมกันโชกแรง บางช่วงบางตอนน่ะรถเซ ฝนที่ตกลงมาโดนตัว ความรู้สึกเหมือนคนเอาน้ำเย็นๆมาสาด ชุดกันฝนสองชิ้น เสื้อคลุมหนึ่งชิ้น แล้วก็กางเกงขายาว ถึงแม้ว่าจะป้องกันดีแค่ไหน แต่ว่าฝนที่ตกลงมาหนักก็ยังซึมอยู่ดี สายฝนที่ยังตกไม่หยุด อุณหภูมิที่หนาวเรื่อยๆ มองไปไกลๆ ก็ไม่สามารถเดาได้ว่าฝนจะหยุดเมื่อไหร่ ขี่ฝ่าสายฝนมาเรื่อยๆ จนถึงตัวเมืองพังงา เดี๋ยวตอนนี้ไปแวะเติมน้ำมันกันดีกว่า เติมไปทั้งหมด สองร้อย บาท ความเครียดจากการขับขี่ฝ่าสายฝน และความเหนื่อยล้า ทำให้รู้สึกหิว ไปเดินทางกันต่อ เส้นทางหลังจะออกจากตัวเมืองจังหวัดพังงา ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นป่า แล้วก็มีโค้ง สลับกับเมืองที่เป็นตัวอำเภอต่างๆ ตอนนี้ถึงอำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ตอนบ่ายโมงสี่สิบนาที เส้นทางช่วงอำเภอตะกั่วทุ่งเนี่ยจะเข้าเมืองใหญ่นะครับ เป็นตัวอำเภอ มีร้านขายของ ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ร้านอาหาร จริงๆเนี่ยแวะพักแถวนี้ก็ดีไม่ใช่เล่น ไปขี่กันต่อครับ เส้นทางต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นเส้นทางขึ้นเขา สองข้างทางเนี่ยจะมีรีสอร์ทตั้งแต่สามดาวถึงห้าดาว ถนนด้านซ้ายเนี่ยถ้ามองไปจะเห็นชายหาด ถ้ามองด้านขวาเนี่ยจะเป็นภูเขา และที่นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติเขาหลัก จังหวัดพังงา ซึ่งชายมาถึงตอนบ่ายสองโมงยี่สิบนาที ถ้านับระยะทางตั้งแต่ขี่ออกมาจากกระบี่ตอนนี้ขี่มาเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ แบบที่บอกนะครับว่าเขาหลักเนี่ยโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทเยอะมากๆแถมเป็นรีสอร์ทแบรนด์ดังๆจะว่าไปเนี่ยน่าเที่ยวไม่ใช่เล่นเลยนะครับที่นี่เดี๋ยวตอนนี้ไปแวะพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่า แวะพักศาลาริมทางประมาณสิบห้านาที เส้นทางต่อจากนี้เนี่ยฝนไม่ตกนะครับแต่ว่าถนนแฉะมากๆขับขี่ก็ต้องระวัง ถามว่าขี่เส้นทางนี้เหนื่อยไหม ชัยมีความรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็เครียด เส้นทางส่วนใหญ่เนี่ยยาวตรงแทบไม่มีสภาพอากาศเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงบ่อยทางโค้งก็มีมาเรื่อยๆความเมื่อยล้าย่อมมีอยู่แล้วครับแต่ถามว่าสู้ไหมไปกันต่อนะครับ เส้นทางหลังจากหลุดจากเขาหลักเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นป่าสองข้างทางเนี่ยมีต้นไม้มองไปไกลๆเนี่ยจะเห็นภูเขา ตอนนี้ช่อง CHAIDAYOFF เปิดให้สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับมีทั้งหมดสองระดับส่วนสิทธิประโยชน์เนี่ยลองกดที่สมัครได้เลยนะครับ ด้านหน้ามองไปไกลๆเหมือนฝนจะตกมีหมอกปกคลุมเยอะด้วยแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเจอแบบนี้วิ่งชนไปเลย การขับขี่มอไซค์รอบนี้มีครบเลยนะครับทั้งเมืองแดดฝนป่าแล้วก็หมอก ที่สำคัญเลยเนี่ยพอเข้าจุดที่เป็นภูเขา มองไปไกลๆจะเห็นหมอกที่ยอดเขา ให้ฟีลที่ดีมากๆไม่เชื่อไปลองดูพร้อมกันเลยครับ หมอกทั้งบางและหนาที่ปกคลุมอยู่ทั่วภูเขาให้อารมณ์และความรู้สึกเย็นสบาย การขับขี่มอเตอร์ไซค์สามร้อยกิโล ระยะทางอาจจะไม่ได้ไกลมากแต่ก็ได้เจอภูมิประเทศแล้วก็ธรรมชาติที่หลากหลาย สำหรับไบเกอร์หลายๆคนที่กำลังอยากออกเดินทางลองออกเดินทางกันดูนะครับ ชัยเชื่อครับว่าต่อให้เพื่อนๆมาเส้นทางนี้ในช่วงเวลาเดียวกันแต่วิวแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยจะแตกต่างกันและนี่แหละครับคือเสน่ห์แล้วก็รสชาติในการเดินทาง ตอนนี้เดินทางมาถึงอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาแล้วครับเดี๋ยวไปแวะเติมน้ำมันกันก่อนดีกว่าเติมน้ำมันเพิ่มอีกแค่หนึ่งร้อยบาท การเดินทางแต่ละเส้นทางที่ต้องผ่านอุปสรรค ฝนเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย อุปสรรคต่างๆไม่ได้ทำให้เส้นทางนั้นไม่มีความหมายหรือว่าน่าจดจำน้อยลงนะครับ แต่อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาช่วยให้เส้นทางที่เราเดินทางไปนั้นมีความทรงจำที่แข็งแรงมากขึ้น และการเดินทางไม่ใช่แค่ให้ประสบการณ์แต่ยังให้ความกล้าความรักตัวเองเคารพตัวเองตัดสินใจ และนี่แหละครับคือสิ่งที่ได้จากการเดินทาง เป็นไงบ้างครับกับคลิป CHAIDAYOFF กระบี่ระนอง รอบนี้เดินทางประมาณ สามร้อย กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง สำหรับค่าน้ำมันเนี่ยหมดไปทั้งหมด ห้าร้อย บาท แสงแดดอ่อนๆช่วง สี่ โมง ช่วยให้ความรู้สึกเหนื่อยล้าจากการขับขี่ดีขึ้น วิวน้ำตกภูเขาที่เห็นอยู่ไกลๆ คือรางวัลของไบเกอร์ในรอบนี้ ตอนนี้เดินทางมาถึงจังหวัดระนองแล้วนะครับ ตอน สี่โมงสิบนาที การเดินทางถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย ตอนนี้ช่อง CHAIDAYOFF มี ไลน์ แอด สามารถแอดมารับข้อมูลข่าวสาร หรือว่าทักทายคุยกัน เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ส่วนคลิปนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน ส่วนคลิปหน้าจะไปไหนเนี่ยฝากติดตามด้วย คลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ